โยมทั้งหลาย คืนนี้อาตมาขอเล่าเรื่องหนึ่ง ในป่าลึกที่คนไม่ค่อยกล้าเอ่ยชื่อ ป่านั้นอยู่แถบลุ่มน้ำใหญ่ เป็นป่าที่เงียบแต่ไม่ว่าง เงียบเพราะคนไม่รบกวน แต่ไม่ว่างเพราะยังมีผู้เฝ้า ในป่านั้นมีพระป่าชรารูปหนึ่ง ท่านไม่รับศิษย์ ไม่รับชื่อเสียง ไม่รับแม้คำสรรเสริญจากใคร ชาวบ้านเรียกท่านว่า หลวงตาอิน หลวงตาอยู่กับป่า ป่าอยู่กับหลวงตา ท่านฉันมื้อเดียว บิณฑบาตเงียบๆ แล้วกลับเข้าป่า เหมือนเงาที่ไม่ทิ้งรอย ใกล้กุฏิของหลวงตามีต้นไทรใหญ่ รากมันแผ่ไปทั่วพื้นดิน เหมือนงูหลายตัวนอนซ้อนกัน ชาวบ้านเตือนกันเสมอว่า อย่าเข้าใกล้ไทรต้นนั้น ถ้าใจยังไม่นิ่งพอ หลวงตาได้ยินคำเตือนนั้น ท่านเพียงยิ้ม แล้วพูดว่า ถ้าใจเรานิ่ง อะไรจะทำอันตรายได้ คืนหนึ่ง หลังจากหลวงตานั่งภาวนา ลมหายใจเบาลง จิตรวมเป็นหนึ่งเดียว พื้นดินใต้กุฏิสั่นเบาๆ ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่เป็นเหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัว หลวงตาลืมตาขึ้น ไม่ตกใจ ไม่สะดุ้ง เพราะจิตท่านไม่ไปตามเสียง ใต้ต้นไทรมีแสงสีเขียวอมทองค่อยๆ ปรากฏ ไม่สว่างจ้า แต่สว่างพอให้เห็นว่า มีร่างยาวใหญ่เลื้อยออกมาจากใต้รากไม้ ดินไม่แตก หญ้าไม่หัก เหมือนโลกเปิดทางให้เขา โยมเอ๋ย สิ่งนั้นไม่ใช่งูธรรมดา แต่คือพญานาค ลำตัวยาว เกล็ดเป็นระเบียบ ดวงตาสงบ ไม่มีความดุ ไม่มีความโกรธ แล้วสิ่งที่ทำให้หลวงตานิ่งยิ่งกว่าเดิมคือ พญานาคนั้นก้มลงกราบ ไม่ใช่กราบเพราะกลัว แต่กราบเพราะเคารพ กราบหนึ่งครั้ง กราบสองครั้ง กราบสามครั้ง หลวงตาพนมมือแล้วกล่าวเพียงว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นเพื่อนเกิด แก่ เจ็บ ตายด้วยกัน เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจ ไม่ผ่านหูแต่ผ่านจิต ข้าแต่พระคุณเจ้า ข้ามาเพื่อกราบผู้มีศีล ป่านี้ข้าเฝ้ามานาน แต่ไม่เคยพบจิตที่สงบเท่านี้ หลวงตาไม่ได้ถามว่ามาจากไหน ไม่ได้ถามว่าอยู่มานานแค่ไหน ท่านเพียงพูดว่า ผู้มีฤทธิ์มาก ถ้าใจยังยึดก็ยังหนัก พญานาคนิ่ง เหมือนกำลังฟังเทศน์ ข้ามีกรรมเก่า เคยโกรธ เคยผูกเวร จึงยังต้องอยู่ตรงนี้ หลวงตากล่าวช้าๆ ฤทธิ์ไม่พาออกจากทุกข์ มีแต่การรู้เท่าทันใจตัวเอง หลวงตาหยิบผ้าผืนหนึ่ง เก่า ซีด ไม่มีอาคม มีแต่บทธรรมเขียนด้วยลายมือ วางลงบนพื้น แล้วกล่าวว่า ถ้าอยากพ้น อย่ารักษาแต่ป่า จงรักษาใจ พญานาคก้มกราบอีกครั้ง ครั้งนี้นาน เหมือนจะจดจำทุกคำ แล้วแสงนั้นก็ค่อยๆ ดับ ร่างใหญ่เลื้อยกลับ ดินปิดสนิท เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้า ชาวบ้านเห็นรอยประหลาดใต้ต้นไทร เป็นรอยเรียบ คล้ายรอยกราบของผู้มีตัวใหญ่ ตั้งแต่นั้นมา ป่านั้นไม่ทำร้ายใคร คนที่เข้าไปมักกลับออกมาอย่างปลอดภัย และคืนที่หลวงตามรณภาพ ชาวบ้านหลายคนเห็นแสงสีเขียวทองลอยขึ้นจากป่า แล้วหายไปอย่างสงบ โยมทั้งหลาย เรื่องนี้สอนว่า ผู้มีฤทธิ์ยังต้องกราบผู้มีศีล และผู้รักษาใจได้ยิ่งใหญ่กว่าผู้รักษาป่า อาตมาขอจบเรื่องไว้เพียงเท่านี้ ขอให้โยมกลับไปรักษาใจของตนให้